ครับ มาตะวัดพี่น้อง มาตะวัดก็ฟังมาเห็นลาบ ก็ถึงสวัสดีพี่น้อง ปลาตองครับ ลาบเป็นปลาตองล่ะ ไม่ได้กินกินซีนกินไข่ก็ต้นได้กินทีนึง วันนี้สิลาบลาบเหนียวนะครับ ปลาตองเนี่ยครับส้มนี่สิ ล่างแล้วจะเอาตะหนังมันต้ม วันนี้ก็สิเอา สีนมันกันแพรวสีนติงกัน ปลาตองบ้านเฮาเนี่ยนะครับมันเป็น มันขายลูกซื้อมาจากตลาดมันจะมา มีดกับเขาเขาครับ มีดตรง มันก็โอ้ฝนว่าเป็นไงฝนอยู่ครับมัน บ่เขา มีดวัดว่าวะบ่แม่นดอกมีดเงี้ยนนี่ล่ะ ธรรมดาตัวน้อยๆเนี่ยก็ฟักเอาเบิดพุ่นละ ฟักเอาเบิด หนังมันยังมันถึงสิบ่มันจะกินเลยครับต้องเอา เอาแตะซีนมัน แล้วเสร็จแล้วก็ มาขูดเอาซีนมัน เอาหนังมันจะต้ม เอาแต่ซีนมัน ฟักเอาทั้ง นี่มันก็โดนครับใช้เวลาโดนมันก็สิบ่แซ่บมันไง <coughs> หิวข้าวแล้ว <coughs> มันก็ข้างหม้อ ต้มสดน้ำ หัวมัน บนหัวมันนะครับหัวปลาตอง แล้วก็ซีนแม่ที่ละ เรียนพออยู่โคราชอยู่เขาบ่เห็นมา ตั้งแต่บนเล่ายาก ครับตอนฟักกันหน่อยกันนะ เอาแตะซีนมันนี่ หนังมันนั่นมันนั่นก็จะต้ม แมงวันก็ตอมธรรมดาละ บ้านนอกบ้านนาเฮา แมงวันอยู่ซุหม่องนะครับ ใส่เสียงบดก็ได้อยู่มันสิบ่แซ่บครับ เสียงบดบดมุนมันสิแล้วเอเล่ไปเปียคือกับปาดเห็นบ่ธรรมศาสตร์ คือเม็ดเม็ดเฮาเนี่ยมันยัง เขาเจ้าก็ใส่ ขันเชียงบดบดก็คั่วบดพริกคืออยู่ ลาบปูลาบปลาก็เอามีดบ้านเฮาเนี่ยฟันฟักมันยังทำเป็นเองครับปะของบดมุนเอเล่
มันจะอาบน้ำอยู่ติบุ
ไปอาบน้ำเด้อไปโรงเรียนเด้อ ให้จะไปส่งให้ไปส่ง ครับ วันนี้ปรุงเคียงแล้วเด้อพี่น้องจะสิซีมได้บ้าน โอ้มันจะเสียบอยู่ดอกโอ้หิวเข่าไปส่งหลานเราก็มาครับ ว่าจำไปละ ร้านนี้ก็ดี ซีมมึงตัว ซีมมึงแล้วก็สิ กินข้าวง่ายตัวบ้าน ใส่เวลาเลยนะครับมัน ตำนี่ เดี๋ยวเราจะมาซีมกันใส่เวลาเลย ว่ามันไข่เลยครับหัวคา <laughs> ต้มน้ำมันสด น้ำปลาตองโอ้เสียไป จะไม่แนวรองข้อก็ ใส่สองถ้วยไป ใส่น้ำเจียวเบิด มาขัวจังหน่อยครับ ขัวน้ำถ้วยนึงห้า ขัวกับหอมกินสองอย่างทั้งขัวทั้ง ขัวเดี๋ยวน้ำนี่นะน้อย นี่คือ ขัวครับ ขัวแล้วมันจะหอม นี่มาขัวกัน เอาน้ำหยอดจังหน่อยนะหยอดหม้อจังหน่อยนะน้ำน้ำยุกาครับต้มหยอดลงอะไรเต็มนะเออเจ้าว่าเดี๋ยวส่วนพ่อ โอ้เจ้าสิได้กิน น้องว่องปื้อ ขัว ขัวจังหน่อยมันหอม ขัวเป็นก้อนโคโลคาเลที่อย่างนี้ โอ้ เสียบหรอก หอมห่วยๆขัวครับ ขัว ขัวน้ำ อันนั้นก็ว่า ซ้ำสูตรครับแปดสิบเปอร์เซ็นต์หมดละก็นั่นหมดเลย อย่างว่าขัวมันหอมอยู่ดอกเพราะว่า ลูกเต่าหาว่ากิน มันน้ำกันกว่าพอละสิ ครับ มาเด้อพี่น้องไอ้บ้าน กินเลยดิหิวเข่าวล่ะส่งหลานมาก็มา ไปลาบ นี่อย่างน้อใส่เสียนอลาบมั่วสวย
<laughs> ใส่ละอันเดี๋ยวหน่อย
มันธรรมดานะครับอันนี้ของโปรดประโยชน์เยอะดิ เอาละบานเอาละ ลาบงัวลาบหมู่บ้านนี่ตัวนี้ ที่ไหนเก่า ดีเดี๋ยว เอา ลาบปลาตองครับ นี่ผักเมกตัวพ่อนี่หอมหัวแดง หอมหัวแดงก็จะบอกเคี้ยวหน่อยเคี้ยวพอพื้นดอกผัก นี่กันมักเผ็ด อันนี้ ซุ่มนี่บ่ได้ขัว เหมือนกันนะเล่ากันนะว่าซุ่มบ่ได้ขัวด้วย โอ้
สุกแล้ว
หนักคำเขาคุยบ่ได้จ้ะ
สุกแปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว
อืมเอา
โอ้สุดยอดเลย
อืมครับครับ เข้มจังหน่อย เข้มพอดีแซ่บเนาะ
นี่ก็ลิ้นไหมนะครับลิ้นไหมครับสะเดา สุดยอดอาหารโปรดอาหารอีสานครับผักสุดยอดเลยผักขาครับเขือผักขา
ประโยชน์ ประโยชน์เยอะประโยชน์เยอะ
ผักขาก็มีครับขาดแต่ผักแขนผักขามีแล้ว <laughs> อืม
ต้มน้ำ ต้มน้ำลองข้อจังหน่อยครับ น้ำต้ม
หอมดีหอมดี
ของแม่ อาจารย์เสพอนลองเนาะ ผักเมฆผักกระเดาผักกระโดนผักอย่างนี้ครับ เพลงของเราดังครับดังข้างตรงมาตอนเพื่อพรเป็นอุบล
มาเด้อพี่น้องเลยกำลังหิวมากินน้ำกัน <laughs>
ลาบปลาตองครับ
ลาบปลาตองครับลาบปลาตองมัตวัดกับพอดีกับลาบปลาตองเลย
อันนี้ อันนี้ขัวนี่ครับ ขัวนี่ก็แซ่บแบบนึงดิ หอม
อันนี้ป่นครับเนี่ยป่นปลาครับ
ปน
กับลวกผักสุดยอด
ต้มหัวมัน ไม่ได้สแกเลย บ่แวะมาว่าสแกไปทางไหนอุ้มเนี่ย เสียกันตี มามือเสียเขาเนี่ยงับตอนวันเดียวนี่ได้ถึงมาโทรบอกเรื่อง คุยยังไงบ่ น้ำลองข้อเลย มันก็น่ะ เป็นตะหวานแต่ว่า
โอ้สุดยอดเลยอ่ะมันไม่พินอ่ะ
เยี่ยมเยี่ยม อืม บ้านไหนมาขายอุ้ย นี่แนวครับ
ของพ่อใหญ่สุกของไทย
ได้แล้วที่
ครับ ก็เอาถุงหนึ่ง
โอ้ คือไงวะอยู่ได้ไรโอ้ คุยครับวันนั้นครับผมต้นมา
เล่นไม้ครับเล่นไม้สุดยอดถึงครับลาบ มาน้อง
มาว่าไหม โทรศัพท์นำนะฮะอีนั่น เวลามันหาย โอ้ ตัดเลยบ่ แต่พริกเดี๋ยวแต่มันยังเติมจังหน่อย ปากไปเลยได้แซ่บ บ่ทันได้บอกกันเลยตอนเนี้ย
มันเข้ากันก็บอกนั่นเด้ครับก็บอกพริกบ่เข้ากันนี่
มันเผ็ด
เผ็ดออกฮ้อนนี่ ลิ้นไม้ก็พริกบ่เข้ากันซ้ำกับน้ำไม่สม
อืม
น้ำไม่สมก็พริกคือกัน
เผ็ดด้วยกัน
เผ็ดออกฮ้อน
ไม่หมากมั้งอืมอันนี้เป็นแซ่บพอเดี๋ยวเขาขาย
ใส่ไปแล้ว
เจ้าหน่อย เคียบเบาะเคียบแปะหน่อย ทำมันหน่อยเดี๋ยว ขาคนไทยเกินนะกว่า
ครับผม
เดี๋ยว บุญปลาขากับบ้านเราตัว
พอ
ขาหนึ่งกิโลวัตต์เลยนะครับ
ปากกาเงา
เออ อืม มันก็ปนกันแท้ด้วยมันก็น่ะ
เนี่ยมันเขาก็ปน ก็แกงหน่อไม้
พออยู่โคราชจะเบิร์มาเด้อ เป็นไม่เรื่องหรอกพ่อ
อืม
เป็นไม่เรื่อง
เอาแม่มาเยี่ยมเรื่องเอ้ย โควิดเศร้าแล้วล่ะมากินข้าวนำกันนะมา
เรื่องนั้นนะน่าเราอยากนะ อืมต้มหัวนะพ่อ
ครับ
กินแน่กินหัวมันน้ำจาน อยู่หัวเล่น
มาเด้อมาเด้อมาเด้อกินไปข้าวง่าย
มันเนื้อหัวปลา
แล้วกินก็มากินน้ำกัน
คุยคุยยังไงนะ ต้องเมียเป็นตัวย่ามนะครับ เป็นรอยเหี้ยน ปรุงเลย
สมบูรณ์
กินมาท่านมือเสมอแกดิ แต่มันป้อนจองว่าพ่อกินแล้ว
สามมื้อแล้วเขาเม็ดแก ทำก็บอกบวกบวกกันเห็นแล้วกันสามสี่มื้อ
อืมปนกระแซบ
บนปลาย่าง
กันหัวหอมใส่น้ำหัวผมยัง เกิดเติมกัน
อันนี้มันไข่ปลาบ่ครับ
ใครมันจะไปกินแล้ว
โอ้ยแม่นบ่
อืม
ผู้เฒ่ากินบ่ได้บ่ไข่มันโอ้ยโอ้ย
บ่หน้ามึน ต้มปลาต้มงัวต้มไก่เขาเจ้านี่นะครับใส่มันยังหอมหัวหัวดูหัวขา
ผ้าเหลือง
ขามันแซ่บ สมุนอ่อนต้มแล้วเปียเลย ไม่น้ำแข็งบ่น้องมึง ถึงน้ำไม่น้ำกินไป ก็จะหลับสองเที่ยงหลัง หาไปเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวรู้
อืม
ปวดปวดไป เรา
อ่อนด้วยครับ อ่อนเอเดียจนแกงเส้นน้ำไหม้
โอ้ปุ่นปลาย่างแซ่บปุ่นปลาย่างเลย
หอม โอ้ขวดอะไรเป็นแผ่นนี่ปลาตอง น้ำพลาบแล้วมาขวดมันแผ่นหอมเพื่ออย่าง
อันนี้
ตองเน่า ปลามาขวดมันหอม ขวดนั่น อืม เขียนหน่อยตัวเนี้ย มันว่าสูตรลำบากเท่าตัว ทุกคนก็มักแต่ผักขามันหอม
พ่อก็มักอยู่ผักขา
อืม
ผักขาอ่อนผักขาแก่ ผักขาอ่อนจนแซ่บกว่านี้
งานอยู่ ไปเบิ่งเรื่องน้องพ่อไป นี่นะพ่อ ไป
ผักขาอ่อนมัน
อืมเอาไม่เบิ้งนี่เอาไม่เบิ้งเอาไม่เบิ้ง บ่ต้องไม่กินไม่เบิ้ง กล้วยครับคัดท้ายคัดท้ายนี่นะผู้เฒ่า ของหวาน เขาเรียกกล้วยคัดท้ายน้ำ ว่ายังแซ่บ
กินแต่ผู้เฒ่าเดียวนี่
แม่น
พ่อจะได้กินติกล้วยพ่อบ่ทันเฒ่าเลย
บ่ กินกินตามบรรยากาศ
เออแซ่บเลยเว้ย
เจ้าว่าแค่นบ่
เริ่มจะแค้นแต่กินกล้วยรองคอกัน
แล้วเขาแค่ไหนมันยืนเนี่ย พ่อไปน้องพ่อกันอย่างเงี้ยด้วยกันนะ พ่อปากไปน้องนะพ่อ กดไลค์กดแชร์นะ
สวัสดีครับเว้ยข้าข้าอยู่
กดไลค์กดแชร์นะ
ครับสวัสดีครับกดไลค์กดแชร์นะครับเด้อพี่น้องฝากพี่น้องไว้เนี่ยกินข้าวก็ลาบปลา เอิ้นพี่เอิ้นน้องมากินคู่คนนั่นแหละครับมากินน้ำกันกินแล้วก็กินไปกินมาก็ได้แค่นครับ
ลาบไปยังไงพ่อ ลาบไปยัง
ลาบปลาตองครับลาบลาบปลาอันกายครับ
ก็สองน้อย
ไทยเอิ้นปลาตองกายแต่ว่าปลาตองน้อยธรรมดาลาบครับ
ธรรมดาเขา
ปลาตองขาวปลาตองขาวโตขาวว่ามีจุดครับสาบแหลบลาบหอมดี
ฝากไปน้องก็แล้วกันเด้อ
ครับครับสวัสดีครับฝากพี่น้องกันละกันกดไลค์กดแชร์นะครับเด้อ
อะไรก็แจ้ง ฝากไปหามึงนะพ่อไปหามึงอะไรไปตอนเด้อ
คิดฮอดคิดถึงคือเก่า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ